สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ได้ไปทำบุญที่วัดแถวๆบ้านนะคะ ใกล้ๆบ้าน เป็นวัดของครูบาดวงเด่นค่ะ ก็เลยนำบรรยากาศของที่วัดมาฝากทุกคนกันค่ะ แล้วก็ไปถวายสังฆทานค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันในบุญกุศลที่อาจารย์ได้ทำในวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้นำเสนอ เรื่องราวของสัญลักษณ์นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับบุญกุศล เกี่ยวข้องกับวัดวาอารามกันบ้างนะคะ คือสัญลักษณ์รูปดอกบัวค่ะวันนี้ใครที่ได้มีคำถามถามอาจารย์มานะคะ ในข้อคอมเมนต์นะคะ ว่ามีสัญลักษณ์รูปดอกบัวตรงนั้นตรงนี้ในมือหมายความว่าอย่างไรนะคะ เราก็จะมาดูกันค่ะ ว่าสัญลักษณ์รูปดอกบัวในมือมีความหมายอย่างไรกันบ้างไปชมกันได้เลยค่ะ สัญลักษณ์รูปดอกบัวเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีนะคะ Wealth and Fame นั่นหมายถึงเป็นสัญลักษณ์ที่จะนำความโชคดี ชื่อเสียงที่ดีนะคะ รวมไปถึงการที่จะมีความมั่งคั่งร่ำรวย โชคดีร่ำรวยนะคะ ในมือนี้นะคะมีสัญลักษณ์รูปดอกบัว จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ คล้ายๆรูปขนมเปียกปูนนะคะ สัญลักษณ์รูปดอกบัวจะอยู่มุมไหนหรือเนินไหนของมือก็ได้นะคะ จะ บ่งบอกถึงความโชคดีของเจ้าของมือค่ะ อย่างในตัวอย่างลายมือนี้สัญลักษณ์รูปดอกบัวนะคะ อยู่บนเนิน เสา สัญลักษณ์รูปดอกบัวบนเนินเสานะคะ หมายความว่าจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เป็นเจ้าของกิจการหรือประสบความสำเร็จในอาชีพการงานนะคะ แต่จะต้องในวัยที่สูงมาหน่อยนึงแล้วนะคะ ก็คืออายุเกิน 35 ขึ้นไปนะคะ หรือในช่วงบั้นปลายของชีวิตจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีที่ดินมีทรัพย์สิน เพราะว่าเนิน เสาคือเนินขุมทรัพย์นะคะ หมายถึงที่ดินบ้านรถยนต์ทรัพย์สินเงินทอง สัญลักษณ์รูปดอกบัวเมื่ออยู่บนเนินเสาก็จะทำให้เจ้าชะตานั้นมีความรุ่งเรืองมีที่ดินมีทรัพย์สินมีเงินทองนะคะ ในช่วงบั้นปลายหรือว่าอายุเลย 35 ปีมาแล้วค่ะ ถ้ามีสัญลักษณ์รูปดอกบัวนะคะ อยู่บนเนิน พฤหัส เนินนี้คือเนินคุณธรรมใต้นิ้ว ชี้เนินพฤหัสเนินคุณธรรมนะคะ และยังเป็นเนินที่บ่งบอกถึงความสำเร็จในชีวิตคู่ชีวิตแต่งงานด้วย ถ้ามีสัญลักษณ์รูปดอกบัวบนเนินพฤหัสนะคะ ชีวิตแต่งงานดีนะคะ เป็นที่นับหน้าถือตา มีความรู้ดีและมีความเป็นผู้นำนะคะ บนเนินพฤหัสนี้ นอกจากสัญลักษณ์รูปดอกบัวแล้ว ถ้ามีกากบาทอยู่บนเนินพฤหัสก็ดีค่ะ หมายถึงการที่จะได้คู่ครองนะคะที่ดี ได้แต่งงานกับคนมั่งคั่งร่ำรวย คนร่ำคนรวย หรือคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนำพาชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยหลังจากที่แต่งงานแล้วนะคะ เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีสำหรับชีวิตคู่ชีวิตรักค่ะ และถ้าบนเนิน อาทิตย์นะคะ มีสัญลักษณ์รูปดอกบัวอยู่บนเนินอาทิตย์ ก็จะทำให้เจ้าชะตานั้นได้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงนะคะ ประสบความสำเร็จใน อำนาจวาสนาก้าวหน้ารุ่งเรืองเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้อวยยศอวยตำแหน่งสูงขึ้นอยู่ในระดับผู้บริหารนะคะ หรือจะเป็นการที่จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงที่ดี เพราะเนินอาทิตย์นั้นเป็นเนินแห่งเกียรติยศชื่อเสียงและเงินทองนำพามาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศและก็ความร่ำรวยนะคะ Wealth and Fame นั่นเอง ต่อไปค่ะ ถ้ามีสัญลักษณ์รูปดอกบัว บนเนินพุธใต้นิ้วก้อย เนินพุธเป็นเนินแห่งธุรกิจการค้าการขายนะคะ business ดังนั้นหมายความว่าจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจการค้าการขายการลงทุนนั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะมาดูบนเนินอื่นบ้าง บนเนินอังคารสูงคือบริเวณเนินนี้นะคะ ถ้ามีสัญลักษณ์รูปดอกบัวนะคะ เกิดขึ้นเนินนี้ เป็นลักษณะดอกบัวนะคะ จะประสบความก้าวหน้าในอาชีพการงานนะคะ โดยเฉพาะอาชีพทหารตำรวจอาชีพที่ทำอยู่ในกองทัพนะคะ มีทรัพย์สมบัติอสังหาริมทรัพย์ และถ้ามีสัญลักษณ์รูปดอกบัวบนเนินสุข เนินสุขคือบริเวณเนินนี้นะคะ เนินครอบครัว จะได้คู่อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ support ให้ชีวิตคู่ชีวิตรักชีวิตแต่งงาน อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยเปี่ยมด้วยความสุขสมหวังชีวิตแต่งงาน พบกับความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ นอกจากนี้ยังมีชื่อเสียงถ้าใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับด้านการบันเทิงนะคะ การ เกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายนะคะ หรือเป็นประเภทต้องนำเสนอ present ต่างๆ พรีเซนเตอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะคะยูทูบเบอร์หรือ TikToker ก็ตามนะคะ ถ้ามีสัญลักษณ์รูปดอกบัวอยู่บนเนินสุข ก็จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงทางด้านการบันเทิง มีชื่อเสียงที่ดีนั่นเองนะคะ รวมถึงความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยค่ะ และถ้าบนที่ราบอังคาร ที่ราบอังคารก็คือบริเวณนี้ค่ะ มีสัญลักษณ์รูปดอกบัวนะคะ ก็จะมีโชคแบบไม่คาดฝันนั่นเองนะคะ บนเนินอังคารหรือว่าที่ราบแห่งความลำบากเนี้ยจริงๆเส้นอะไรที่ผ่านเส้นบริเวณนี้มักไม่ค่อยดี มักจะต้องเจอความยุ่งยากลำบากต่างๆ แต่ถ้ามีสัญลักษณ์ดีๆ เช่นสัญลักษณ์รูปดอกบัวอยู่บนที่ราบแห่งความลำบากนั้น ก็จะมีโชคเข้ามาแบบไม่คาดฝัน อาจจะเป็นโชคทางด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัล หรือว่าโชคที่เข้ามาแบบฟลุกๆแบบไม่ทัน คาดการหรือตั้งใจว่าจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดมีสัญลักษณ์รูปกากบาทอันนี้ไม่ดีนะคะ ที่ราบอังคารมีกากบาทเนี่ยหมายถึงเครดิตดีมีหนี้สินนั่นเองค่ะ และถ้าบนเนินเนปจูนกันบ้าง เนินเนปจูนก็คือบริเวณเนินนี้นะคะ ระหว่างเนินศุกร์กับเนินจันทร์นะคะ สามเหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ที่ราบแห่งความลำบากเนี้ยเนินเนปจูนจะอยู่บริเวณนี้ค่ะนะคะ เนินนี้คือเนินแห่งความโชคดีแห่งความปังนะคะ ถ้ามีสัญลักษณ์รูปดอกบัวอยู่บริเวณเนินนี้ ก็จะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของสังคมวงกว้างนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ จิตอาสาทำประโยชน์เพื่อสังคมหรือทำบุญบริจาคทานอยู่บ่อยๆ อันเป็นที่รู้จักแก่คนโดยหมู่มากนะคะทำให้มีชื่อเสียง เพราะว่าทำประโยชน์เพื่อสังคมนั่นเองค่ะ หากสนใจดูดวงส่วนตัวอาจารย์มีแพ็กเกจการดูดวงส่วนตัวนะคะ 3 แพ็กเกจให้เลือกค่ะ ลายมือพยากรณ์ค่าครู 690 บาท สิ่งที่จะได้รับก็คือคลิปวิดีโอการทำนาย การวิเคราะห์ลายมือทั้งมือซ้ายและมือขวา วิเคราะห์ทุกเส้นนะคะ ให้กับเจ้าของดวงชะตาค่ะ แพ็กเกจที่ 2 การดูลายมือและการผูกดวงด้วยโหราศาสตร์ไทย ค่าครู 990 บาท แพ็กเกจนี้สามารถถามคำถามได้ 5 คำถามค่ะ ซึ่งสิ่งที่จะได้รับก็คือคลิปวิดีโอการวิเคราะห์ลายมือทั้งมือซ้ายและมือขวานะคะ ของเจ้าของดวงชะตา วิเคราะห์ทุกเส้นค่ะ ทั้งมือซ้ายและมือขวา และการผูกดวงใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะ มาผูกดวงดูเป็นพื้นฐานดวงชะตาของเจ้าของ ดวงชะตาค่ะ แพ็กเกจที่ 3 การเปิดไพ่ทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่ค่าครู 390 บาท สามารถถามได้ 5 คำถามค่ะ สิ่งที่จะได้รับก็คือคลิปวิดีโอการเปิดไพ่ทำนายดวงของเจ้าของดวงชะตานะคะ โดยที่ผู้พยากรณ์จะเพ่งจิต ขอเป็นตัวแทนของเจ้าของดวงชะตาบอกชื่อ สกุล วันเดือนปีเกิด และเพ่งจิตไปที่รูปของเจ้าของดวงชะตา เพื่อเป็นตัวแทนในการที่จะจับไพ่ทำนายดวงค่ะคำทำนายจะออกมาเป็นคลิปวิดีโอค่ะ หากสนใจติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะสแกน QR Code แอด LINE OA ของ 9Payakon by kru.A ได้ตาม QR Code นี้ หรือจะเข้าไปกดที่ลิงก์ LINE นะคะ อาจารย์ได้แปะลิงก์ LINE ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนี้แล้วค่ะ